พี่น้องมาเบิ่งนี่ นั่งเฮ็ดหยังกันอีกนี่ มานั่งคนเดียวก็ซออยู่หม้องข้างเสาไฟนี่ มาถามเบิ่งก่อน นั่งเฮ็ดหยังน้อหัวหน้า
กินกุ้งครับ กินกุ้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
กุ้งอีกแล้ว
เออเนี่ยมาก็กินนำ
ว้าย
มื้อนี้กุ้งมีเนื้อเด้ นี่นี่
ไป
เนี่ย เนี่ย
โอ้ย
อืม
กินกุ้งทิพย์อีกแล้ว คือบ่ซื้อกุ้งสดๆมากิน
บ่มีเงินซื้อคือเขาพี่น้องเอ้ย
โอ
ได้กินทิพย์แบบนี้ล่ะ
้
เนี่ย เบิ่ง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้กินกุ้งแช่น้ำปลา อยากกินกุ้งย่าง อยากกินกุ้งสด อยากเอาไปฝากพี่น้อง ไว้เฮ็ดจั่งใด อยากให้เด้ยุคนี้
โอ้ยก็นึกว่าได้กินกุ้งสดไปแล้ว อันนี้มันกลับมากินคือเก่าอีกอันนี้
ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะครับบ่มีเงินสดซื้อคือเขา
อืม พุ่นน่ะ
ต้องกินทิพย์ต่อไปแม่นบ่เนี่ย
อ่ะ ต่อไปได้กินกุ้งสดดีบ่นี่
เออ เราบ่มีเงินสดเราก็ต้องกินจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ใจร้ายยุคนี้
อ่ะ ยำให้เบิดเข้าไป
อืม อืม
อุ้ย แนมหน้ามันแน่นี่
อืม อืม
หมาแนมหน้าอยู่นี่ มันก็อยากกินกันเลยบ่เหลือมันกินนำบ่ อุ้ย เบิดจ้อย
อืม
เบิดแล้ว นั่นเดี๋ยวลิ้นแลบๆเบิดจ้อย เบิดจ้อย
อืม อืม